วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบนาฬิกา ที่ศูนย์ประชาสัมพันธ์ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ค่ายสุรินทร์ ตำบลเขาตูม อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี พันเอกวัชรกร อ้นเงิน รองโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ชี้แจงการดูแลสิทธิและสวัสดิการให้กับเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตจากเหตุรุนแรงในพื้นที่ของสิบเอกอรรถพล พลายชนะ สังกัดกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่สิบห้า และอาสาสมัครทหารพราน อาจณรงค์ชัยศรี สังกัดหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสาม ที่เสียชีวิตจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเมื่อวันที่ หนึ่ง และ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา
โดยท่านพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ท่านผู้บัญชาการทหารบกและพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์ท่านแม่ทัพภาคที่สี่นะครับได้แสดงความเสียใจกับครอบครัวของสิบเอกอรรถพลพายชนะสังกัดกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่สิบห้าและ อาสาสมัครทหารพรานอัจณรงค์ชัยศรีสังกัดหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สี่สิบสามจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมและวันที่เก้าตุลาคมที่ผ่านมานะครับเป็นเหตุให้มีเจ้าที่เสียชีวิตทั้งสองเหตุการณ์รวมสองนายและบาดเจ็บรวมสิบเอ็ดนายนะครับพร้อมกันนี้ได้ กล่าวชื่นชมในความกล้าหาญของกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทเสียสละในการดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับพร้อมได้สั่งการให้เร่งรัดในการดูแลในเรื่องสิทธิและสวัสดิการให้กับผู้ที่เสียชีวิตตลอดจนรักษาฟื้นฟูสภาพร่างกายของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอย่างดีที่สุดนะครับทั้งนี้เพื่อไม่ให้เกิดความคลาดเคลื่อนนะครับทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าขอชี้แจงในเรื่องสิทธิที่ กำลังพลทั้งสองนายจะได้รับโดยมีรายละเอียดดังนี้นะครับ สิบเอกอรรถพลพายชนะสังกัดกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่สิบห้านะครับซึ่งเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดขบวนยานยนต์ซึ่งกำลังสับเปลี่ยนกำลังนะครับในพื้นที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาซึ่งได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศล ที่วัดเขาต่ออำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ซึ่งที่ผ่านมาท่านผู้บัญชาการทหารบกท่านได้เดินทางมาร่วมสวดอภิธรรมศพด้วยตนเองนะครับและได้มีพิธีพระราชทานเพลิงศพไปแล้วเมื่อวันที่แปดตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะครับ ในการนี้นะครับทางกองทัพบกได้ปูนบำเหน็จเลื่อนชั้นเงินเดือนเป็นกรณีพิเศษ เจ็ด ขั้น และได้ขอพระราชทานยศเป็นกรณีพิเศษ เป็นยศสิบเอกนะครับ จากเดิมพลทหารนะครับ นอกจากนี้ยังได้มอบเงินช่วยเหลือจากทางราชการให้กับครอบครัวนะครับ รวมเป็นเงินประมาณ สองล้านสี่หมื่นหกพัน บาทเศษนะครับ พร้อมพิจารณาบรรจุทายาททดแทนหากทางครอบครัวมีความประสงค์นะครับ สำหรับรายที่สอง อาสาสมัครฐานพรานอัจนรงค์ชัยศรี สังกัดหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานพรานที่ สี่สิบสาม นะครับ ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุลอบวางระเบิดในพื้นที่อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ โดยได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดสุวรรณบรรพต อำเภอสุขิรินทร์ จังหวัดนราธิวาสนะครับ และจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้นะครับ โดยทางครอบครัวจะได้รับเงินช่วยเหลือจากทางราชการ รวมเป็นเงินประมาณ สองล้านหกแสนสามหมื่นหกพัน บาทเศษนะครับ โดยประมาณนะครับ รวมทั้งจะพิจารณาบรรจุทายาททดแทนหากครอบครัวมีความประสงค์นะครับ ในส่วนนี้ยังไม่รวมถึงการช่วยเหลือในด้านอื่นๆ หลังจากนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าการช่วยเหลือจากทางราชการทั้งที่เป็นตัวเงินและไม่ใช่ตัวเงินจะมากเพียงใดนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะทดแทนความรู้สึกของครอบครัวที่ต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปได้นะครับ ซึ่งบุคคลทั้งสองถือว่าปฏิบัติหน้าที่อย่างสมเกียรติสละชีวิตเพื่อดูแลความสงบสุขให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ โดยทางกองทัพขอยืนยันนะครับว่าเราจะดูแลทั้งสองครอบครัวอย่างดีที่สุด เพราะเราคือครอบครัวเดียวกันครับ